งานศิลปะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่ช่วยเยียวยา จะเห็นนะครับว่าเวลาน้องๆทำงานศิลปะกับพี่นะครับกับคุณแม่คุณพ่อหรือเพื่อนเขาจะมีรอยยิ้มแฝงอยู่ เป็นความยิ้มที่เกิดจากความสุขจริงๆ
วันนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ได้ร่วมมือกันนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจับมือกัน แต่ว่าเราหวังว่าจะมีอีกหลายครั้ง แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ทางเมย์แบงก์ของเราอะนะครับก็ดำเนินนโยบายทางด้าน อี เอส จี อะนะครับเพื่อที่จะสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมอะนะครับเราก็เลยอยากจะร่วมงานกับทาง Art Story อะครับเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะมีผลงาน มีรายได้แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่นได้อย่างยั่งยืนครับ
ฟ้าใสค่ะ คือในรูปนี้ก็จะมีเด็กผู้หญิง เสือ แล้วก็ผลไม้อะค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบกินผลไม้ด้วยอะค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐกิจสับเภาชื่อเล่น ชื่ออ้ำครับ เสือกำลังยกน้ำหนักขึ้นเลยครับ เป็นการออกกำลังกายเหงื่อก็จะได้ออก เป็นการสุขภาพเพื่อจะได้ร่างกายแข็งแรง